อันดับแรกก็ทาเนยก่อนค่ะ ทาเนยให้มันนิ่มๆ ให้มันนิ่มหรือมันนัวบ่รู้ล่ะ ทาให้มันทั่ว ขนมปังนกใส่แบบเป็นวงกลม บ่ได้เฮ็ดเองได้ ซื้อเขาค่ะ ขนมปังอะ นี่ใส่นี่เสร็จ เราก็มาใส่ผัก แล้วแต่ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะค่ะ เราอะชอบ <laughs> แต่คนกินนะไม่ชอบก็ต้องกินค่ะ ทำให้แล้ว นี่ก็คือ นี่ ไข่ เอามา นี่ โซะ ใส่แตง มีแตง มีอันนี้ แต่ว่าอันดับแรกก็ใส่นี่ นี่ ใส่ซอสไปก่อนนิดนึงค่ะ นี่ บ่ต้องใส่หลายดอก เดี๋ยวค่อยล้นอีกรอบ แตงกวา ใส่อย่างละหน่อย มะเขือเทศ ใส่พอมันคือ แล้วค่อยปรุงตกแต่งข้างเทิง ไข่ค่ะ นี่ เขาเรียก räkmacka räksallad ขนมปัง บ่รู้บ้านเฮาเขาเอิ้นหยัง บ่รู้ รู้เอิ้นเขาขนมปังไข่นี่ล่ะ ไข่กุ้งนี่ล่ะ เว้าง่ายๆ โลด นี่ แล้วเฮาก็โรยไปอีกรอบค่ะ โอ้ย เฮ็ดข้นโพด แต่ว่าถ้าข้นมันก็แซ่บเด้ล่ะ ซอสนะ อู้หูหูหู ใส่หลายบ่ได้ สุดท้ายค่ะ นี่ไง เรียบร้อย นี่ ใส่กุ้ง นี่ค่ะ เรียบร้อย น่ากินบ่ ตบด้วย อุ้ย นี่ นี่ สวยงาม เอาใส่ข้างนี้เนาะ นี่ เพราะว่าถ้าเขาอยากกินเปรี้ยวเขาก็บีบมะนาวใส่อีกค่ะ เพื่อความสวยงาม ซุบ เรียบร้อยค่ะ Räkmacka แซ่บๆ เอาไปเสิร์ฟค่ะ